โชว์การทำภาชนะจากผักตบชวาครับ ก็จุ่มแป้งเปียกไปนะครับ อันนี้ก็คือผักตบชวาครับ นี่ครับ
แน่นอน
อันนี้ทำกันสดๆเห็นๆเลยนะครับ เอาแป้งเปียกทาไปนะครับ ทาไปด้วยความเร็ว1 วิต่อ 3-4 ครั้งครับ แล้วก็ ผนึกหน้าผนึกหลังครับ
ไม่ต้องเรียนที่เราก็ได้
อันนี้ก็ สีขาวๆนั่นคือกระดาษทิชชู่หรือเปล่าไก่ครับ
เอามาแทนกระดาษค่ะ
ตัวนี้ครับต้นสโหนหางไก่ครับเอามาแทนผักตบชวา
เนี่ยค่ะเนี่ยสโหนหางไก่หน้าตา
นี่ครับนี่ที่เขาก็สาธิตให้ดูนะครับ ผักตบชวาครับ นี่ก็คือขั้นตอนการบีบอัดครับเป็นภาชนะนะฮะขึ้นรูปทรง ครับก็บีบอัดเข้าไปครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับระหว่างที่รอมันเซ็ตรูปครับเจ้าหน้าที่ก็มาทำอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ก็หีบอัดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือศูนย์ฝึกมีชีวิตนะครับของกศน.อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็คอนเซปต์ตอนอันนี้นะครับก็คือลดขยะที่มาใช้จากพลาสติกครับ ก็เลยใช้ ใบผักตบชวาเนี่ยครับแล้วก็ ใบไม้ชนิดอื่นนะครับ เอามาพัฒนาเป็นจานก้นลึกครับจานก้นลึกอันไหนบ้างจานก้นลึกนะครับ ก็อันนี้ก็คือจานก้นตื้นครับ ผลิตจากผักตบชวาสดๆนะครับอันนั้นครับกำลังโชว์ให้ดูอยู่ ก็ เอามาประกบกันครับมีแผ่นขาวๆรองไว้ขั้นกลางครับ คงเอาไว้เป็นตัวเชื่อมครับ นอกจากผักตบชวาสดนะครับก็มีผักตบชวาแห้งแล้วก็มี กาบต้นไผ่ครับกาบต้นหมาก ใบบัว ใบต้นสักครับ ก็สามารถนำมาใส่จานอาหารครับได้อย่างหลากหลายแล้วก็มีสไตล์ครับ นี่ครับหลากหลาย แล้วก็มีสไตล์ ก็ที่สำคัญครับย่อยสลายแล้วก็ทนความร้อนได้นะครับ เพราะถ้าเอามาใส่อาหารมันก็คงจะดู อาหารดูมีมูลค่ามากขึ้นกว่านี้นะครับ นี่ครับ จับดูก็จะแข็งนิดนึงครับ นี่นะครับก็ที่เซตขึ้นมาแล้วครับ ยังร้อนอยู่ไหมครับพี่ อ๋อไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนะ แต่แรง อันนี้เป็นเครื่องบีบอัดนะครับ ครับเทคโนโลยีที่ จะลดการใช้พลาสติกก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประโยชน์เนี่ยครับก็สามารถกำจัดวัชพืชนะครับ ที่อยู่ขัดขวางลำน้ำนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการขาดแคลนวัสดุนะครับเพราะว่าสิ่งของพวกนี้ครับเราสามารถหามาได้จากแหล่งธรรมชาตินะครับ แล้วก็ผลิตกันใช้ใน ชุมชนกันเองได้ครับ อันนี้ภาชีที่อยุธยานะครับ วันก่อนแฟนก็ส่งมาทาง inbox มาให้นะครับบอกว่ามีประเภทนี้อยากไปเรียน
อันนี้ขึ้นทรงไม่ได้
ครับก็ทำประมาณ2นาทีนะครับ
ใช่ค่ะคายน้ำออกให้หมดค่ะ
ครับก็จะคายน้ำออกให้หมดนะครับผลิตนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีน้ำเยิ้มๆครับแล้วมีกลิ่นของพืชผักครับ ครับคุณพี่เขาก็เล็มใบครับ เมื่อสักครึ่งปีก่อนนี่ผมก็ไป งานที่เดอะมอลล์มาครับเขามีทำเตียงจากผักตบชวาให้แมวนอนนะครับ อันนี้ก็ เอามาทำเป็นภาชนะนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเลือกใบที่ดีๆมาด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าของไม่ดีก็ไม่เอามาโชว์นะ ส่วนตัวนี้นะครับนอกจากทำจานอาหารทั่วไปแล้วครับก็มีการคิดค้นในการทำพวกเส้นใยครับเดี๋ยวขอ สัมผัสดูหน่อย โอ้ นี่มันผ้าเลยชัดๆนะครับ ผ้านุ่มๆครับคิดว่าใส่แล้วคงไม่ร้อนครับ ตัวนี้ไม่กล้าคลี่ออกมานะครับคิดว่าน่าจะเป็นแมส ใช่ป่าวะ คืออะไรอ่ะไม่รู้ครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะ
โชว์ดีๆหน่อยก็ผ่านสีไป
จานพวกนี้นะครับก็ขายโลละ60 บาทครับ ก็ตก จานละ5 บาทครับ ส่วนชามนะครับโลละ120 บาทครับ ถ้าชามนี้ก็ตกอันละ10 บาทนะแต่คงขายเป็นแพ็คอะครับ ก็หากจะเข้าไป เรียนรู้ฝึกปฏิบัติจริงครับเขาสอนให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ ก็ที่ ศูนย์กศนครับอำเภอภาชีอยุธยา นี่นะครับเบอร์ติดต่อครับ คุณครูดาทินีครับ หรือครูเต้ยครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 035 200 411 หรือเบอร์มือถือครับ 086 373 1678 อันนี้คือเส้นใยครับไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรเชือกทำวิกอะไรอย่างเงี้ยมั้ง อันนี้คล้ายๆกระดาษทราย แต่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของชำร่วยของสวยงามครับอันนี้ก็
สรุปว่าก็เอา
ได้
ผลิตภัณฑ์
อันนี้ครับเอาไว้ใส่ถ้วยกาแฟครับสตาร์บัค อะไรก็ แล้วแต่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกกล่องครับ ขอไม่เปิดแล้วกันครับ สัมผัสดู จานโหลละ60นะครับส่วนชามโหลละ120 บาทครับ